สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามสวนพบพรนะคะ ก็วันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ มาปลูกฟักทองค่ะ ฟักทองปลูกง่าย กินง่ายทำอะไรก็อร่อยทั้ง กับข้าวนะคะ หรือว่าจะเป็นขนมหวานนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็จะมาขุดหลุม ตอนนี้ขุดเสร็จแล้ว เป็นขุดหลุมนะคะ ตอนแรกก็พรวนดินให้มันแบบค่อนข้าง ละเอียดนิดนึงนะคะ แล้วก็ขุดหลุม เสร็จแล้วปุ๊บก็คือต้องมีไม้ให้เขาเลื้อยนะคะ อย่างนี้นะ เนี่ยแผ่นให้ดูเห็นไม้เลื้อยเนี่ยค่ะ นี่แหละ ก็เพราะว่าฟักทองเขาเป็นไม้เลื้อยนะคะ มันจะต้องมี ตัวที่จะ ให้เขาเลื้อย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปลูกกันค่ะ ตอนนี้ค่ะ เราได้เม็ดฟักทองมาแล้ว เม็ดฟักทองก็ซื้อตามร้านค้าทั่วไปค่ะ 10 บาท 15 บาท 20 บาท เต็มที่ ใส่หลุมละ3เม็ดแล้วกัน นะคะ ใส่ไปปุ๊บ ใส่ไปเลย ใส่ทุกหลุมไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะใส่ไปทีเดียวให้ครบทุกหลุมแล้วมากบทีเดียวจะได้ มือจะได้เปื้อนทีเดียวเลย ปึ๊บ กันมันไม่เกิดนะคะ ที่ใส่เม็ดละ3หลุม เอ้ยหลุมละ3เม็ด พูดก็กลับกันเนาะ อึ๊บ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการวางเมล็ดในหลุมนะคะ แล้วคราวนี้เราก็จะมากลบกัน เอาดินกลบลงไป แต่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดไม่ได้นะคะ เอาแค่แบบว่า ไม่หนาแน่นจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้มือกดนะคะ ใส่ไปแบบนี้เลย กลบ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 เล็กๆ เบาๆบางๆค่ะ เพื่อให้ เมล็ดฟักทอง ไอ้ดินตรงนี้เนี่ย คือก่อนหน้านี้ก็คือ ผสมปุ๋ยไว้แล้วค่ะ มันก็มีปุ๋ยในตัวของมันแล้ว วันนี้ก็เลยไม่ต้องใส่อะไร ถ้าเพื่อนๆ ยังไม่มีดินดีๆ ก็ไปหาปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ หรือว่า แกลบดำนะคะ แล้วก็มูลสัตว์อะไรก็ได้ ที่มันแห้งแล้วอะค่ะ ที่ไม่เป็นแก๊สอะ ที่ไส้ดงไส้เดือนได้หมดเลย ขี้ไก่
โอเค
กบให้ครบ ทุกหลุมนะฮะ นี่ ไม่ต้องใส่ดินเยอะ เดี๋ยวเขาจะเกิดไม่ได้นะคะ บางๆก็พอ เราชอบอะไรเราก็ปลูกอันนั้นค่ะ มันก็จะทำให้เรามีความสุขกับการ ใช้ชีวิตกับการ อยู่แบบง่ายๆ อย่างเงี้ยจะทำให้เราไม่เบื่อ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะเป็นขั้นตอนของการรดน้ำค่ะ ตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมารดน้ำกันค่ะ ก็ ถ้าใช้เป็นสายยางแบบนี้ก็ใช้มือบีบหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้มันแรงจนเกินไป ข้อดีของการใช้สายยางคือไม่ต้องเดินไปให้ถึง <laughs> ไม่ต้องเดินถึงตรงนู้นก็ได้ค่ะ เพราะว่าเมล็ดพืชนะคะ มันต้องการน้ำเยอะนิดนึงตอนที่ปลูกใหม่ๆนะคะ ก็รดให้ชุ่มค่ะ ชึบ ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำมันจะดันแรง มากจน มันออกมาสองฝั่งแล้ว อ่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ชุ่มแล้ว เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วหลังจากนี้เราก็รดน้ำ ทุกตอนเช้าเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวพอมัน ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร มันเกิดต้นขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็เอาไม้มาปักค่ะ เหมือนอันนี้เลย นี่ ค่ะ อย่างนี้ก็จริงๆ ก็แค่ปักไม้ขึ้นประมาณตรงนี้ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ ลอง ปลูกอะไรกินง่ายๆนะคะ เหมือนที่แตนปลูกในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ วันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ ใส่ชุดนอนมาปลูกผักเลย คือเรื่องของเรื่องพอตื่นมาปุ๊บก่อนอาบน้ำเดี๋ยวปลูกซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ